พี่อ้ายเคยไปบ้านแม่เบนไหม เคยไหม
ไม่รู้
เออฉันก็ไม่รู้ ไม่เคยนะทุกคน
ไม่รู้ พี่ไอ เอาอีกแล้ว
ไอ้บ้าเอ้
ไอ้บ้าเอ้ย
ย พี่อ้ายสนิทกับก้อนคำไหม ก็เห็นเล่น เออก็ไม่รู้ค่ะ
ก็ไม่โอเคกับพี่ไอคนนี้ไหมคนไหน เอามือหุ่น ยังไงนะ
ฉันจีบฉันซ้อมรำอยู่
ตั้งวงตั้งวงตั้งวงมันทีวงมากนะ แค่สองตัวนะแต่ว่าคงอะไรนี่
ก็ได้ก็ได้ <laughs> มาสั้น อุ้ย ตื่นแล้วพี่อ้ายกับพี่นุ๊กใครเรากัน
พี่ไอค่ะ
มันก็ไม่เหมือนกันหรอ
ไม่เหมือนสิ ไม่เหมือนไม่เหมือน
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะทุกคน มากกว่าเธอ
ต้องมีสักวันแหละที่เราจะไม่หลุดเลย
วันที่ไม่
วันที่เราไม่ไลฟ์เราจะไม่หลุด
เราจะไม่หยุด วันนั้นแหละ